สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเด้อจ้ามื้อนี้ ยำขนมจีน ไปตลาดมาจ้า ไปอั่น วันนี้ holiday ค่ะ holiday หนึ่งวัน ก็เลยอั่นแวะไปอั่นธุระจ้าพี่น้อง แวะไปธุระ แวะเข้าไปไอ้ไทยประกันชีวิตจ้ะ ก็เลยแวะตลาดสดได้ปลาหมึกไข่ ผักเครื่องเคียงมื้อนี้ก็มีมะระขี้นกจ้ะพี่น้องมะระ ป๊าด หอบมาเป็นสวนเลยค่ะ แล้วก็ ต้นหอม หอมเปรย์นะจ้ะ แตง มาจ้าพี่น้องโอ้กินได้บ่เนาะคือเป็นเทิงซกเป็นตะเผ็ดเนาะจ้ะ กินเผ็ดหลายก็บ่ดีเด้จ้ะ กินเผ็ดมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะ เพื่อนๆไอ้อั่น ของอั่น หลังบ้าน หลังบ้านของวันนะจ๊ะ หลังบ้านของไอ้ เว้าชื่อช่องดีกว่าเนาะ หลังบ้านของอั่น ของวันนี่สิไล่ตอบคอมเมนต์อยู่เด้อจ้า ช่วงนี้กำลังไล่ตอบคอมเมนต์จ้ะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าสิช้าจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ตอบ จ้ะ อันนี้ขนมจีนสดจ้ะ ขนมจีนสดมื้อนี้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากจะบ่ค่อยกินของหมักของดองปานใดดอก มันจะมีขนมจีนที่ว่าเป็นขนมจีนอัน ยี่ห้อหยังน้อบ่ทันรู้จักยี่ห้อ ขนมจีนไอ้ ขนมจีนไอ้อิหยังเกาะอั่นที่เป็นอั่น แห้งแหมแล้วเรามาต้มเอา อืม นงนัว ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือล้างแล้วค่ะ มาจ้ะพี่น้องอันดับแรก มะระเลย กินเยอะๆนะคะ แซ่บเด้นี่ขมอยู่จ้ะแต่บ่ขมปานใดแล้วแต่ผู้มักเนาะ กินดีต่อสุขภาพมะระขี้นก อืม ซดน้ำโกโก้กันนะ นงนัว อืมมื้อนี้แดด อยากได้นั่นนะจ้ะ อยากได้สะตอ ไปตลาดไอ้มื้อนี้ เดี๋ยวหาสะตอก็บ่พ้อ เดี๋ยวหาสะตอก็บ่พ้อ เลยได้แต่มะระ น้องสตังค์ <laughs> น้องสตังค์เพิ่นกำลังไล่ตอบคอมเมนต์คือกันเด้อจ้า น้องสตังค์นี่เป็นลูกชายหล่า เด็กน้อยผู้ชายเนาะจ้ะเห็นแม่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ <laughs> แปดขวบจ้าพี่น้อง ลูกชายในสิบหกปี ลูกชายใหญ่สิบหกปี ปลาหมึกจ้ะ หืม พอดีวันสั่งอันนั้น สั่งไหม <laughs> สิมาเสียบใส่นี่ ตัวน้อยๆบ่แพงหรอกจ้ะพี่น้อง สั่งอยู่อัน ว่าสิมาเฮ็ดอันนั้น เสียงยำกวบกวบกวบนะ เป็นตาแซ่บ เฮ็ดไปซั้นล่ะพี่น้อง ถ้าเป็นอาชีพเสริมเนาะ เพราะว่าวันนี้เฮ็ดงานประจำก็เป็นพนักงานห้าง แต่กี้ก็เป็น เอฟ ซี ของช่องนั้นช่องนี้อยู่จ้ะ เป็น เอฟ ซี ของหลายๆช่องอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดเอง อยู่ว่างๆแล้วจ้ะ <laughs> อยู่ว่างๆ เราก็หารายได้เสริมพุ่นละ <laughs> เป็นพนักงานบริษัทแล้วแล้วบ่ทันเบิดเดะพี่น้อง รับจ็อบ ขายประกันชีวิตค่ะ ขายมาสิบปีแล้วจ้ะ สิบ สิบกว่าปีแล้ว อืม ขายประกันชีวิตนำ ขายตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพู้นน่ะ ตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่คลินิกจ้ะ ตั้งแต่ปี ปีใดน้อเฮ็ดให้ เฮ็ดให้พ่อตา ห้าเก้าบ่ เจ้าของก็เลยสมัคร อาชีพเสริมคือกันจ้านะ ขายประกันชีวิตของบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งของวัน บ่ค่อยได้เข้าสาขาดอกจ้ะพี่น้อง มีพี่เลี้ยงอยู่ มีพี่เลี้ยงคอย support อยู่ ยามมีเคสก็ค่อยเข้า เดี๋ยวนี้ก็โดนลดชั่วโมงงานพี่น้อง พนักงานหลายคน พนักงานประจำหลายคนนะคะ โดนลดชั่วโมงงาน โดนลดวันทำงานเนาะ นี่ล่ะวันวันได้มาเฮ็ด YouTube ก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะ มีได้มีเวลาเฮ็ด YouTube เฮ็ดพอม่วนม่วน อั่น บ่อยากปล่อยเวลาว่างว่าง ขายประกันอยู่นี่ก็เฮ็ดแต่ก่อนเป็นพนักงานบริษัทนี่ล่ะพี่น้อง ผ่านการอบรมมาแล้ว มีใบอนุญาตเรียบร้อยนะคะ อยากถามอิหยังเกี่ยวกับประกันชีวิตก็ถามได้นะจ้า ช่วงนี้ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานสามมื้อ หยุดสามมื้อ เฮ็ดงานสี่มื้อ หยุดสี่มื้อ <laughs> หือ ปลาหมึกไข่จ้ะ โอ๊ย ขอโทษนะคะ ลืมเอาอัน โอ้ ดีดใส่ตาซะเนาะ ปลาหมึกไข่ป๊าด เบิ่งนะ หนึ่ง บื้อ ปลาหมึกไข่เนาะ ลองเบิ่งกันนะ อืม อืม ไปซื้ออยู่ตลาดสด สดหลาย สดอยู่จ้ะ สดดีอยู่ จ้ะ อืม มักจ้ะ ขมอยู่แต่ว่าขมคัก แฟนเฮ็ดงาน แฟนเฮ็ดสวน มื้อหยุดเลาก็เฮ็ด ยามมื้อแลงเลิกงานมาเลาก็เฮ็ด เลาเข้าสวน กำลังลงผักพี่น้อง ผักหลายอย่างอยู่ ชีไทยชีลาว แล้วมันขึ้นนี่ จักหน่อยก็ขึ้นเนาะ อยู่บ้านนอกเราปลูกผักกินคือเก่า อืม อืม น้ำแห้ง อืม กินอันเนี้ย กินบ่เบิดก็สิเอาไว้ผัด ผัดกะปิ อืม อันนี้แก่ ลูกชายปอกให้ มันแก่ คือเบิดแล้ว กินน้ำกระปุกแช่น้ำปลานี่แซ่บ อืม เบิ่งแหน่ สะออนบ่พี่น้อง อืม กินเบิดบ่น้อ น้องสู้ๆมาให้แม่ได้ละ น้อยๆ Darling Paper List ว่าซั่น <laughs> Baby Paper List <laughs> ใช่อันเห็นแม่เฮ็ดคลิปก็ส่องส่องส่องว่ะ น้องสตังค์ น้องสตังค์หน้าใหญ่ผู้ลือ <laughs> ยามแม่สิถ่ายกล้องหลบปั๊บ หน้าสวดมูตู่อยู่พี่น้องลูก หน้าสวดมูตู่อยู่ กินเก่งเก่ง น้องสตังค์
น้องจังมาแล้ว แม่น้องจังมา
โอ้อิ่ม อิ่มแล้วจ้ะแต่ว่าสิเล่มต่ออยู่ นะ โลหนึ่งจ้ะ โลหนึ่ง อืม อืม เป็นกล่อมเพลงร้องเพลงกล่อมน้อง อิ่มแล้วจ้าพี่น้องกินบ่เบิดซ้ำ จ้าสิเล่มต่อคือเก่าจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ ที่เข้ามาอันรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย